กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ
Help!
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZONEMUND Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม PUBG Mobile นะ ไม่มี EP นะทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆนะ
Enemies ahead!
ในแผนที่ Erangel นะครับ โหมด 4 นะ ก็ให้เพื่อนเป็นคนโดดนะครับ อันนี้ผมยังไม่เห็นใครนะ เราลงในเมืองอีเวนต์นะ เดี๋ยวลงไปแล้วหาปืนก่อนเลย ลงไปผมไม่ค่อยได้จะได้ปืนเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย ปืนอยู่ไหน ปืน อ้าว เจอครับ เจอปืนละ
Help! Watch out!
โอเค
Watch out!
เพื่อนเราโดนยิงไปแล้วทุกคน เบอร์ 4 นะ
Watch out!
ตรง
น็อกนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน
โหลเพื่อนตัว เดียวชุบมันอยู่
Watch out!
ตรงเนี้ย โหลฮัลโหล
เฮ้ยไม่ทัน เอ้า
เออไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งแน่นอน
ล่วงละหนึ่ง
เพื่อน
ตัววิ่งไปไหนแล้ว เอ้า ข้างหลัง โอ้ลูกซองด้วย ผู้ใหญ่มา ผู้ใหญ่มา โอ้โห ไม่น่า ห้าวกับผู้ใหญ่เลย
Thank you.
ผู้น้อยขอคารวะครับอย่าเพิ่งตามใจเย็น
I need a weapon.
ดีลงใส่ลูกเขาหมด ไปไปไปทุกคน ไป เบอร์สองเบอร์สองเร็วเพื่อนเบอร์สองมาว่ะ แอบก่อนแอบก่อน โชคดีทุกคน
คน
ลูกเขาไม่มีนะ มันมาแล้วมันมาแล้วเล่นก่อนเบอร์สอง
Marked a location.
วาย อดดิอดเลย โหเกือบเหมือนกันผม เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเขาก็ยิงมันยับเลยนะเนี่ย
Thank you.
เอ้ยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่อ่ะ
บ้านไปก่อน
ไปโหยาก็ไม่ค่อยจะมี ปั๊มยาก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยไปลุยนะ
เบอร์สองเบอร์สอง
โอเค ไป มีเสียงปืนนะ ข้างหน้าเราครับ น่าจะบอทปะเนี่ย เฮ้ยมีอีกตัวโอ้ย เกือบหายาก่อน เอ ยาแถวนี้ก็ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวปั๊มยาเล็กก่อนครับ เฮ้ย ข้างหน้ามี
Watch out!
ยิงคายนะ ล็อกคาเลย บอททุกคน บอทมันชอบเปิดพลังอย่างเงี้ย
มาตัวหนึ่ง
มียิงมาจากรอบนอกนะครับ
Watch out!
ส่วนมากอะบอทมันจะอยู่รอบนอกนะ ตามันดีมากเลย มันจะยิงเข้ามาจาก เข้ามาในแมปเราเลยนะ เข้ามาในเมืองอะ เก็บเลย เก็บ ไม่รู้ว่าตัวไหน บอท ตัวไหนคนเลยนะ ยิงไว้ก่อนแล้วกัน ปั๊มน้ำก่อนทุกคน หายาไม่เจอเลยเนี่ย
ลงมาเช็ด
ตามกล่องก็ไม่มีเลยนะผม วิ่งหาละ ข้างหน้ามีคน น็อกครับ อ้าว เจอแล้วในที่สุด เราก็หาจนเจอ เก็บเลย ปั๊มยาเลยครับ
นี่ไง
เนี่ย ทุกคนดูนะ บอทมันจะยิงมาจากรอบนอกนะครับ เจออีกแล้ว นี่มัน สายๆนะเนี่ย ยิงมาอีกแล้ว ไม่พักเลยไม่ให้พักเลย
ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันมาจากไหน
ไป
เยอะเลย
หาบอทต่อทุกคน
เยอะจริง
ในเมืองอีเวนต์มีแค่ตี้เดียวนะครับ ที่ลงมานะ สงสัยไปอยู่ นอกเมืองอีเวนต์นะครับ น็อก มันโยกซ้ายโยกขวาเลยนะทุกคน บอทแบบนี้มันฉลาดนะ มีอีกตัวนะ เล็งรอหัวไว้เลยทุกคน ก็ฝาก คนเป็นกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ยอยู่ในสโมกเพื่อน
เนี่ยผมยิงไป9แล้วนะ ไม่รู้มีบอทกี่ตัวนะ
ไปเลยเข้าไป
แต่คือเราแบบ วิ่งเป็นหนังอินเดียเลยแหละ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา แต่เพื่อนเราเขาไปเล่นที่สูงนะครับไม่เหมือนเรานะ
มามามา
อ๋อผม โห ลืมปรับไปคูณ3ถึงว่าทำไมมันสายๆนะ อุ้ย ข้างหน้ามี วันนี้ก็เอาไฟไปกินดิ เอาไฟไปกินเดินออกมาเราก็ซัดเลย
เจ็บเจ็บ
มีอีกแล้วครับตรงนู้นนะ โอ้โห ผมไม่โดนไม่โดน น็อกอยู่นะครับ น่าจะบอทแหละ ไม่บอทก็คนนะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แรงจัดดู ดู ดิ ดูเลือดผมดิ จะมาเก็บ airdrop ซะหน่อย ลากเลย ไป เก็บ airdrop กัน เฮ้ย โอ้โหของกิน MK ปัง อยู่ไหนอยู่ไหนออกมานี่3นัดนะ โดน MK ไป3นัดล่วงเลยนะ ไม่จำเป็นต้องยิงออโต้นะครับ MK มันแรงนะ มีอีกตัวครับหลังต้นไม้ หนึ่ง หัวแตก โอเคผมก็ไปเอารถมานะก็มีเกิดยิงกันตรงนู้นนะครับ ก็น่าจะบอทอีกนะครับ ล้อชนหนึ่ง โอ้โหอย่างแรง นี่ชื่อเหมือนคนเลยนะเนี่ย ชื่อคนภาษาไทยอ่ะ ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคนดูคนดีเหลือ44นะ โอเคครับ
Marked a location.
ก็ไปโพชิงกิมาแล้วนะเงียบกิ๊บ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาดู
Marked a location.
แถวๆนี้นะในวงนะครับ เพื่อนเรามาร์กแล้ว ผมยังไม่เห็นนะ
Watch out!
แล้วดีนะด้วยให้ผมขับนะ
Marked a location.
ผมมาขับรถเก่งนะด้วยดิ เฮ้ยเหิน ลงดีกว่าทุกคน เพื่อนขับไปเลยเพื่อน อ้าวเหยียบไปแล้วไปขึ้นรถต่อครับ ครับหาต่อเหลือ31คนแล้วนะ รวมพวกผมด้วยนะ ข้างหน้ามี
Yes!
ไอ้คนนะเนี่ย คนหรือเปล่า แต่ตายเลยครับ เธออยู่ไหนไปหาเสากันครับไปดูที่เสากันดีกว่านะ
Watch out!
มีเหรอ
เฮ้ยมีโอ้ยแรงอยู่
อืม นี่
I need a muzzle.
ตัวครับ โอ้โหลูกซองผู้ใหญ่มาอีกแล้วผู้ใหญ่โอ้โห ปัง หนักหนักบังอาจ ลูกหมดไง ลูกหมด <laughs> บอทหรือเปล่าวะเนี่ย
ไปเลย ไปน็อกใช่ไหม
ไม่รู้บอทป่ะนะ แต่ มันบังอาจเอาลูกซอง ยิงผม ผู้ใหญ่ต้องเจอผู้น้อย เอาข้าวต้มมัดไปกินปะ ถึงปะ เฮ้ยโหย ไม่โดนครับ เดี๋ยวฉีดเข็มก่อนแป๊บนึง ไปเอาไปอีกลูก เล็งนานผม
Watch out!
มันไหลตายนะ อีกตัวไปไหนแล้ว อีกตัวเมื่อกี้ผมชนน็อกไว้อะ นี่มันคาไปไหนแล้ววะ ไปช่างมัน
I got supplies.
ไปดูเสากันครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไง มันไหลไปแล้วไหลตายไปแล้ว นี่เสาปิดแล้วเหรอ โอเค ครับหาคนต่อครับ เหลือโอ้ยเหลือ13แล้วเนี่ย
I need a muzzle.
ตอนนี้ไม่ค่อยตึงอ่ะ มีแต่บอทนะ แต่ดูผมยิงดูผมยิง ยิงบอทไป ก็18ตัวนะ คนน่าจะ1นะครับ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ทำงานด้วยนะทุกคน ก็ยังมีเวลาลงไม่สม่ำเสมอนะครับ
Marked a location. Marked a location.
แต่ก็พยายามจะลงคลิป เรื่อยๆนะ ก็มีเปิดการ์ดวันพีชด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้หยุดทำนะ เปิดการ์ดวันพีชอะก็ติดตามมันได้นะครับ เพื่อนมาร์กอะไรอะ ทุกคน ผมว่าผมเริ่มหิวแล้ววะ เริ่มท้องร้องละ มันอยากกินไก่แล้ว แบบนี้ต้องเอาให้ได้อะ เอามาคนเดียวเลยเนี่ย ถ้าเกิดตายก็ตายคนเดียวเลยนะ เดี๋ยวไปดูโรงรถครับ เผื่อมีใครนั่ง เฝ้ารถอยู่นะ ไม่มี เอมี airdrop ไปเก็บ airdrop กัน MG 3ครับ เปลี่ยนเป็น MG ดีกว่า กี้มีรถขับผ่านผมไปนะ บ้านข้างหน้านะทุกคนเพื่อนเรายิงตายแล้วเหรอ เฮ้ย ข้างหลังมี ไหน
เลย
ข้างหน้าเหรอ อ้าวโผล่มาก็เสร็จดิจังหวะนี้ผมก็ยิง
Marked a location.
ยิงยับ ไม่สนลูกใคร เอาเฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้โห อยู่โล่งด้วย ผม โห ดูเลือดทุกคน เรียบร้อย เพื่อนเรามันของแท้ว่ะ
ของจริงอยู่แล้ว
เพื่อนเรายิงสไนแม่นอยู่นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ฝากกดไลค์
We're the best.
กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
We are number one.
สำหรับวันนี้ผม ZONEMUND Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย